สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้พบกับ purie cartoon cat อีกแล้ว วันนี้ผมก็มาพบกับ FC กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็แบบจะเอาตัวละครที่ได้มาจากตรงนั้น เอามาเล่นโหมดไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็พา FC มาเล่นด้วยครับ วันนี้จะเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ แต่ว่าขออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ FC จะมีอะไรพูดไหมครับผม โอเคครับ ตอนนี้เขายังไม่มีอะไรพูด ถ้างั้นก็ไปกันเลยครับ โอเคครับ ผมจะเข้าโหมดที่ไม่มีที่สิ้นสุดแบบปกตินะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัว upgrade ทีวีมังกรผมไปหาแลกมาครับ ผมขอบอกเขาก่อนแป๊บหนึ่งครับ ตัวที่ผมได้มานั้นจะเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมพูดผิด ตอนที่ผมได้มานั้นนะ ผมได้แบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง ได้แบบมีความสุขเลยอะ แลกกับหุ่นยนต์แมวครับ บอกเลยว่าแลกได้ไงไม่รู้ สงสัยเขาน่าจะไม่รู้แหละ แต่ว่าสงสัย damage ไม่ดี เขาจึงอยากได้ตัวดีๆ มั้งอะ ที่แบบ damage แรง น่าจะใช่ครับ โอ้ไม่นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเกือบอีกแล้ว ผมเกือบโดนลิขสิทธิ์แน่นอน ผมไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มลิขสิทธิ์ให้หรือเปล่า ผมจะพูดยังไงดี มันเพิ่มอันนี้แล้วตัวแองเจิลอะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ตัวทีวีดราก้อน upgrade เพิ่มแบบเพิ่ม damage แล้วจะทำยังไงดี แต่ไม่เป็นไร รีวิวแบบนี้แหละไม่เป็นไรครับ damage ครั้งแรก อันนี้เลเวล 1 ความเสียหาย 2,436 ความสำคัญ 20% cooldown 18 ไม่ใช่ 1.8 ระยะ 16.5 นะครับ สำหรับขั้นที่ 1 นะครับ มาดู upgrade ขั้นที่ 2 กันนะครับผม upgrade ขั้นที่ 2 ความเสียหาย ความเสียหาย 3,416 ไม่ใช่ ไม่ใช่ 26.3 ความสำคัญ จะพูดความสำคัญดีไหมนะ หรือพูดคำว่าสำคัญ ผมจะพูดว่าความสำคัญดีกว่าครับ สำคัญ 25 cooldown 1.8 ระยะ 18 นะครับ มาดู upgrade เลเวล 3 กันนะครับผม upgrade เลเวล 3 upgrade เลเวล 3อ๋อ ความเสียหาย 5,328.8 ความสำคัญ 30% cooldown 1.7 ระยะ 18 นะครับ อันนี้ก็คืออัพเลเวลเต็มแล้วนะครับ พวกนี้จะเป็นแบบพวก หรือจะพูดยังไงดี พวกตัวละครในเกมทีวี defense ทุกตัวจะอัพตันอยู่เลเวลที่ 3 นะครับ ในอนาคตอาจจะมีก็ได้ อัพตันอยู่เลเวล 4 อาจจะมีก็ได้ครับ อาจจะมีก็เป็นได้ครับผม ท่านผู้ชมน่าจะสังเกตได้ว่าพอผม upgrade ไปตัว upgrade ไททันทีวีมังกรนะเริ่มตัวใหญ่ขึ้น ท่านผู้ชมน่าจะสังเกตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูว่าตัวใหญ่ขึ้นจริงนะครับ เนี่ย สังเกตได้เลยครับ ตัวใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ บอกแล้วครับ อ๋อ อย่าลืมไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมคุยกับ FC แป๊บหนึ่งเฉยๆครับ และผมขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถวางได้เยอะเลยครับ แบบไม่จำกัด ยกเว้นวางได้แค่ 15 ตัวนะครับ เมื่อกี้ FC เขาถามผมว่าอัดอยู่ไหม ผมก็บอกว่าอัดอยู่ครับ ผมคิดว่า FC กลัวว่าผมจะไม่ลงคลิปแน่นอนเลยครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมอยากพูดอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือความสำคัญของตัวนี้ นั่นก็คือความสำคัญถึง 30 น่าจะเป็นเพิ่ม damage นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบการสุ่มก็ได้ สุ่มเพิ่ม damage ก็เป็นได้ครับ ส่วนของ FC ก็จะเป็นวางแบบตัว godly ของผมก็อาจจะเป็น godly ผมลืมดูว่าตัวนี้เป็น godly หรือเปล่า ผมว่าเป็น godly ครับ ตัวนี้เป็น godly แน่นอน ผมมั่นใจ ผมก็ไม่รู้ว่าใช่ godly หรือเปล่า เพราะผมไม่ได้ไปดู เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมโพสต์ไปอาจจะมีคำว่า godly ก็ได้นะครับ ก็เป็นได้ บอกเลยว่าตัวนี้ตีรัวอยู่นะครับ แล้วก็บวกกับตัวที่ FC ได้มานะครับ บอกเลยว่าโหดมากครับ ตอนนี้ wave ที่ 141 ก็ยังไม่มีอะไรหลุดนะครับ แล้วผมก็จะวางตัวนี้ต่อ อันนี้ผมยังไม่ได้ upgrade สักตัวเลยนะครับ ได้เงินถึง 1,000 เลยครับ ผมนี่ก็โชคดีเหมือนกันครับ ผมลืมบอกครับท่านผู้ชมว่า มีแบบพลังด้วยนะครับ เห็นเลยครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับ มีพลังแบบเปลวไฟหรืออะไร ที่เป็นแบบรอยดาบฟันเห็นไหมครับ จะเป็นแบบรอยเปลวไฟเลยครับ เท่มากเลยครับ ผมว่าเท่นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงคอมเมนต์ใน ใต้คอมเมนต์ผมเลยนะครับ ผมว่านะท่านผู้ชม ผมว่าอาจจะได้เข้าสู่ประมาณ 180 หรือประมาณ 170 ก็เป็นได้ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมว่าวันสงกรานต์อาจจะเป็นแบบตัวมีตัว upgrade อย่างกระบองเพชรก็เป็นได้ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า เฮ้ย ผมเดาถูกด้วย wave ที่183แล้วถึง ก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้190แล้วครับ อาจจะถึง200หรือเปล่าผมก็ ขอพรให้เห็นนะครับ แต่ว่าขอให้เห็น195หรือ94ก็พอก็ได้ครับ แต่ขอให้ถึง100ไม่ใช่200ก็พอแล้วครับ เมื่อกี้ซอมบี้ปู่วิทย์ หลุดไปตัวหนึ่งแต่ว่า ก็อาจจะไหวไม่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  เดี๋ยวยังไม่ถึง100ยังไม่ถึง200เลย ขอสัก200เถอะ อย่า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  ไม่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 กันไว้กันกันกัน กันไว้ก่อนกัน 9 99 99 200แล้ว200ยัง200ยัง วู้200แล้ว ในสุดก็200สักที ในสุดก็200แล้วครับ แต่อย่างน้อยก็201นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย พอได้200ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับของครับ